สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับสวนนะครับ สวนที่ว่างเนาะเราไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรดีเนาะตรงนี้เนาะ แล้วก็ไม่รู้ปลูกอะไรดีเราก็เลยคิด หาต้นไม้ที่จะมาปลูกนะครับ พอดีได้คิดเห็นว่าต้นสละเนาะ ก็น่าจะลองมาทดสอบลองปลูกดูว่าจะรอดไหมนะครับ จะรอดไหมจะเป็นไหมในภาคอีสานของเรานะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ทีแรกเราก็ว่าจะปลูกแตงโมเนาะเราเปลี่ยนแปลงเนาะคือว่าเราลองปลูกสละดีกว่าเนาะที่ว่างเปล่าตรงนี้เนาะที่เป็นที่สวนนะครับ ที่สวนตรงนี้ที่เรายังไม่ได้ปลูกอะไรเลยนะครับ ที่สวนของเรานะครับ ก็ที่ประมาณ2 ไร่เนาะ2 ไร่กว่า เราก็มาหาปลูกต้นสละนะครับ นี่นะครับเรามาดูการปลูกต้นสละของเราเนาะ นะครับ ต้นสละของเรานะครับ อันนี้เราก็แกะมือเดียวนะครับเดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งเนาะ เราตั้งไม่ได้เนาะ ฉีกมือเดียวไปเลยนะครับนี่ นะครับไม่ต้องอะไรก็ได้เนาะ ก็ถ่ายทำอย่างอื่นเลยดีกว่าเนาะ เพราะเราแกะมือเดียวแกะไม่ได้เนาะไม่มีคนถ่ายให้เนาะ ยากนิดนึง ไม่ต้องดีกว่าเนาะ นี่แล้วเราก็ขุดหลุมเล็กพอประมาณเนาะไม่ต้องใหญ่มากเนาะหลุมเล็กๆเนาะ หลุมเล็กๆดูต้นที่เราปลูกแล้วเนาะ นี่ ต้นที่เราปลูกแล้วนี่นะครับ เราสั่งต้นพันธุ์มาทั้งหมดประมาณ60ต้นนะครับ60ต้น ดินแถวนี้ดินดีนะครับ ดินงามนะครับ เป็นที่โนนนิดหนึ่งนะครับ เลยตรงนู้นก็จะเป็นสระน้ำตรงพุ่มนั้นเป็นสระน้ำนะครับ เอาไว้น้ำเอาไว้รดต้นสละเนาะตรงนี้ฝั่งนี้ก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาของเรานะครับ เลยสระนี้ก็เป็นที่นาเนาะ นี่ครับการขุดหลุมปลูกก็ขุดเล็กๆที่เราถ่ายเมื่อกี้เห็นนะนี่คือปลูกไปแล้วนะครับ ต้นสละก็ต้นสวยมากเนาะสั่งมาจากจังหวัดระยองนะครับ เป็นพันธุ์สละที่เพาะด้วยเนื้อเยื่อเนาะ เพราะว่าถ้าเราซื้อสละพันธุ์เนื้อเยื่อมันก็จะไม่กลายพันธุ์นะครับ เห็นไหมครับต้นงามๆนะครับ ท้องฝนฟ้าอากาศก็เหมือนจะมาแล้วมืดเมฆครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ต้นนี้งามมากเลยนะครับ ดูทางนี้นะครับ เห็นไหมเราฝังโคนไม่ลึกเนาะแล้วก็เป็นลองทดสอบปลูกปีแรกนะครับ ครั้งแรกเนาะดูว่าภาคอีสานของเราจังหวัดบุรีรัมย์จะปลูกสละได้กินไหมนะครับ ลองทดสอบดูนะครับ ลงทุนก็ต้นละ100 กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับ แพงเหมือนกันเนาะสั่งไงก็ต้องลงทุนนิดหนึ่งนะครับ ไม่ลองไม่รู้นะครับ ยังไงก็ต้องลองดูก่อนนะครับ เขาบอกว่าการปลูกสละต้องให้ปลูกที่เนื้อเยื่อนะครับ ลูกแขนงจากต้นมันนะครับ เอาต้นเล็กๆที่ข้างๆต้นที่เขาเป็นลูกแล้ว เขาจะไม่กลายพันธุ์นะครับ แต่ถ้าว่าเพาะด้วยเมล็ดนะครับเขาบอกว่ามันจะกลายพันธุ์นะครับ เราก็ลองมาปลูกดูนะครับ ลองปลูกดูนะครับ แล้วก็รอยดูค่อยมาดูแลอีกครั้งหนึ่งว่า ต้นสละของเราจะรอดไหมนะครับ อันนี้ปลูกวันที่จำวันที่ไม่ได้แล้วเนาะวันที่28วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่28มิถุนา2568เนาะแล้วเพื่อนๆคอยติดตามสละของเราด้วยเนาะอย่าลืมนะครับติดตามสละด้วยแล้วถึงเวลาฤดูการปลูกแตงโมเราก็จะถ่ายการปลูกแตงโมให้ดูนะครับนี่ครับดูสละต้นนี้โตมากเลยนะครับ งามนะครับ ต้นโตเลยทีเดียวแต่อาจจะใบยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะดูนะครับโคนต้นของเขาน้ำใหญ่นะครับนี่อันนี้ก็ดูเหมือนจะเขาอาจจะตัดแหนงใหญ่ๆเนาะมาชำไว้เนาะแต่เรายังขาดความรู้อยู่นิดหนึ่งเนาะยังไม่ได้เดินระบบน้ำเลยนะครับเราเอาสายน้ำฝนไปก่อนนะครับแล้วค่อยเดินระบบน้ำทีหลังนะครับเห็นไหมต้นผู้เราก็จะปลูกสับวางไปเลยเนาะสับไปในร่องกลางๆร่องทางนู้นเนาะชมพู่เอ้ยไม่ใช่ตัวผู้พูดผิดเพศผู้เนาะสละเพศผู้นะครับพูดผิดยังไงก็ขอโทษเนาะพูดเร็วไปหน่อยนะครับ สละเพศผู้แล้วก็ปลูกร่องกลางไปเลยนะครับ เราก็ไม่รู้จะปลูกที่ไหนเนาะก็มีแปลงอยู่แค่นี้เนาะก็ต้องปลูกผสมผสานกันไป นะครับ ต้นผู้เขาก็แถมให้มาประมาณสัก10ต้นนะครับ รวมเบ็ดเสร็จก็ทั้งต้นผู้ต้นเมียประมาณ70ต้นนะครับ แต่ตรงนี้น้ำก็จะท่วมเหมือนกัน ไม่รู้ว่าสละเราปลูกแล้วจะรอดไหมนะครับ แต่เราก็จะปลูกในน้ำนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันถึงตรงนี้แล้วเราค่อยจัดการ แปลงทีหลังนะครับ จัดการ ทำยังไงไม่ให้น้ำท่วมเนาะ ตอนนี้เราก็ปลูกไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ต้นสละเขากำลังงามพอดีเลยนะครับ ต้นไหนก็ต้นใหญ่ต้นไหนก็ต้นเล็กก็ผสมผสานกันไป นะครับ เห็นไหมครับ สละนี่งามมากเลยนะนี่ ปลูกประมาณสูงประมาณแค่เอวเลยทีเดียวอกเลยทีเดียวเกือบจะท่วมหัวผมแล้ว <laughs> อันนี้ตรงนี้ที่เรายังไม่ได้ปลูกก็เป็นเพศผู้เนาะเรายังหาที่ปลูกไม่เจอเราปลูกเพศเมียไปก่อนนะครับ แต่ปลูกต้นผู้ไปได้แล้ว4ต้น แค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อย มาติดตาม ปลูกแปลงสละของเรานะครับ ดูผลงานของเราปลูกแล้วจะเป็นยังไงจะรอดไหม จะได้ผลผลิตไหมนะครับ รอติดตาม แปลงของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ